สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดงานนี้ได้ฟังประยุทธ์มีเจ็บจี๊ดแน่ ถ้าทำนโยบายที่โวฟุ้งได้เหมือนงานที่ไม่โวไม่ฟุ้งอย่างการจับม็อบ จับเด็กออกมาประท้วงป่านนี้ประเทศไทยเจริญไปแล้ว แทนที่จะมีสมาธิกับงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือน แต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกลับตะบะแตก ยั่วสื่อมวลชนไม่ให้เกียรติผู้นำประเทศ เนื่องจากชอบพาดหัวข่าวว่าโวฟุ้งแปลว่าขี้โม้ขี้คุย เจ้าตัวว่าอย่างนั้น โถไม่มีสื่อไหนหรอกจะพาดหัวข่าวหรือเล่าข่าวกันส่งเดชว่าพลเอกประยุทธ์ขี้โม้ไว้ตั้งแต่ทำรัฐประหารว่า บริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน หรือขี้โม้ว่าภายในปี 79 คนไทยจะมีที่อยู่อาศัยกันทุกคน หรือรองนายกคนหนึ่งในรัฐบาลคสช.ขี้คุยว่าปี 61 คนจนจะหมดประเทศ หรือแม้แต่พรรคพลังประชารัฐที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขี้โม้ว่าจะทำโครงการนั่นนี่แต่ปรากฏว่าจนป่านนี้ทำไมทำไม่ได้สักเรื่อง สื่ออยากใช้คำว่าขี้โม้ขี้คุยกันจะตายไป แต่ไม่มีใครใช้เพราะรู้ว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ แรงไปและเยินเย้อไม่เหมือนคำว่าโวฟุ้ง ซึ่งฟังดูน่ารัก เบาลงมาหน่อย และสั้นกระทัดรัดได้ใจความ คำว่าโวฟุ้งถูกสื่อนำไปใช้กับทุกคนที่เป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักธุรกิจ ผู้บริหาร ข้าราชการระดับสูง นักการเมือง รัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีเรียกว่าใช้กันนานแล้ว ทั้งนายกที่มาจากการเลือกตั้ง และนายกจากการรัฐประหารไม่มีใครบ่น ไม่มีใครโวยวาย แต่เพิ่งจะมีนายกชำรุดยุดโทรมนี่แหละที่รู้สึกบาดตา แสลงหูกับคำว่าโวฟุ้ง พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมาเกือบ 8 ปี ช่วงก่อนโควิด-19 มาเยือน มีคนไทยไปขึ้นทะเบียนบัตรคนจน 13-14 ล้านคนอยู่แล้ว แต่ปีนี้ปาเข้าไป 20 ล้านคน ขณะที่กระทรวงการคลังแจ้งว่าจะคัดกรองเพื่อช่วยเหลือได้แค่ 17 ล้านคน ปัจจุบันรัฐบาลต้องขยายเพดานการก่อหนี้สาธารณะจาก 60% เป็น 70% ขณะที่หนี้สินครัวเรือนสูงกว่า 90% ของ GDP และสภาพัฒน์เพิ่งแถลงเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าคนไทยตกงานจริง 6.3 แสนคน และเสมือนตกงานอีก 2.6 ล้านคน ใครล่ะเคยโวฟุ้งว่าโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนประเทศ และตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะเท่าที่ทราบมาขณะเจ้าสัวที่เข้าไปลงทุนใน EEC ยังหนาวเลย ใครล่ะโวฟุ้งว่าบริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน คอยดูทหารบ้าง การันตีด้วยผลงานโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง สายแรกกรุงเทพหนองคาย แต่ก่อสร้างไปด้วยความเร็วต่ำมาก เพิ่งเสร็จแค่ 3.5 กิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แต่ยังดีที่ได้ตู้รถไฟอายุ 40 ปีจากญี่ปุ่นมาช่วยกู้หน้าเอาไว้บ้าง บริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน แต่การปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ครั้งก่อนๆต้องหาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทบตาย แต่ไม่มีใครมา สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ต้องปวารณาตัวเองเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเสียเอง หรือถ้าอยากแก้มือก็ลองปรับครม.ประกาศหาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอีกรอบ แต่เชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้ที่รัฐบาลงอนแงน เดี๋ยวสภาล่ม ครม.ล่ม มีกบฏในพรรคร่วมรัฐบาล จึงไม่มีใครกล้ามาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้หรอก หลังสุดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประกาศทำโครงการแก้หนี้ขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีคณะกรรมการขจัดความยากจน ที่มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นั่งหัวโต๊ะ ถามว่าเห็นเห็นกันมาเกือบ 8 ปี จนป่านนี้ยังไม่มีใครเชื่อมือว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์จะขจัดความยากจนได้สำเร็จบ้าง แค่เห็นชื่อโครงการดังกล่าวภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน ทั้งชาวบ้านและสื่อต้องบอกว่าโวฟุ้งอีกนั่นแหละ แต่ช่วงที่ผ่านมาไม่โวไม่ฟุ้งก็มีนะ คืองานถนัด คือการจับเด็กออกมาประท้วง จับกลุ่มผู้เห็นต่างทางความคิด ม็อบยังมาไม่ถึงทำเนียบ แต่ลวดหนามและตู้คอนเทนเนอร์ มาดักรอแล้ว อันนี้ไม่โวไม่ฟุ้งเพราะพลเอกประยุทธ์ทำได้จริง งานนี้ซัดยับ เลิกปริ๊ดแตกได้สักที เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่น หยุดทำร้ายประชาชนเสียที ไม่ใช่ครั้งแรกที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะปรี๊ดแตกกับการพาดหัวของสื่อ ครั้งล่าสุดในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ที่ผ่านมาก็ไม่สบอารมณ์กับคำว่าโว ผมไม่ชอบโวคืออะไร ขี้โม้ขี้คุยหรือไง รัฐบาลชี้แจงก็ฟังเสียงบ้าง ไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำอย่างประเทศนี้ เสียงนั้นโมโหโกรธา กระแทกแฟ้มบนโต๊ะ ก็อย่างที่รู้หนี้ไทย ตอนนี้วิกฤตสุด รัฐหนี้พุ่ง กู้จนต้องออกกฎหมายขยายเพดานเงินกู้ ประชาชนหนี้ท่วมหัว ความเหลื่อมล้ำ ติดอันดับต้นๆของโลก แต่เศรษฐกิจไทยยังติดอันดับ 10 โลกปีล่าสุดถึง 52 คน อันดับ 1 จีนแผ่นดินใหญ่ 1,058 คน อันดับ 2 อเมริกา 696 คน ขณะที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไม่มีเศรษฐีติด 10 อันดับโลกเลย ทั้งที่คนร่ำรวยกว่าคนไทยเยอะแยะ แสดงว่าไม่ได้รวยกระจุกจนกระจายแบบไทย ยิ่งเมื่อโควิดระบาดตั้งแต่ปลายปี 2562 แบงก์ชาติเปิดเผยว่าผู้ที่มีเงินฝากในบัญชี 50,000 บาท เริ่มถอนเงินออกมาใช้จ่ายกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยคนมีบัญชีไม่เกิน 50,000 บาท มีทั้งสิ้น 89.65 ล้านบัญชี น้อยกว่า 500,000 บาท มี 102.27 ล้านบัญชี และ 500,000 บาทขึ้นไป มีเพียง 3.23 ล้านบัญชี บอกว่าคนไทยตกอยู่ในฐานะยากเข็ญจนต้องถอนเงินเก็บที่มีน้อยนิดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายรายวันแล้ว และเมื่อหมดเงินเก็บก็ต้องหันไปกู้เงิน ซึ่งไม่พ้นกู้นอกระบบ จะให้ซื้อหวยหรือก็มีแต่โดนกิน ท่ามกลางภาวะนักศึกษาจบใหม่เตะฝุ่นเป็นแสน คนมีงานทำ ไม่ตกงานก็ถูกเลิกจ้าง หรือไม่ก็ถูกลดเงินเดือน หลายแห่งลดกว่าครึ่ง เงินในกระเป๋ามีแต่ร่อยหรอลง สวนทางกับค่าครองชีพแพงทั้งแผ่นดิน มีที่สบายไม่เดือดร้อนก็ข้าราชการ กับสวเลือกตั้ง เปิดบัญชีทรัพย์สินระดับหัวๆ ออกมาแต่ละคนพระเจ้า รวยกันเป็นร้อยๆล้านทั้งนั้น แล้วหนี้สินครัวเรือนไทยที่พุ่งไป 80-90% ของ GDP นั้นรัฐบาลนี้มีมาตรการแผนงานอะไรบ้าง ก็ไม่มี สื่อใช้คำว่าโวอย่างน้อยไป เพราะถูกกดหัวจนเคยตัว พลเอกประยุทธ์จะรู้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยถูกสื่อเรียกอีปู่โง่ ถูกหมอสูที่ไร้จรรยาบรรณคนหนึ่งด้อยค่าถึงที่สุดจะทำรีแพร์ให้ ถูกสประชาธิปัตย์หยามด้วยคำเอาอยู่ ถูกประณามเป็นนางกาลกินีจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ โดยตนเองไม่เคยปกป้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เป็นผู้บังคับบัญชาตรงเลย ดังนั้นโดนแค่นี้ เป็นผู้นำแมนๆหน่อย อย่าใจมดนักเลย กลับมาถึงเรื่องแก้หนี้พลเอกประยุทธ์อยู่มาจะ8 ปี ถ้าเป็นรัฐบาลปกติก็2รัฐบาลเต็มๆ ถามจริงๆ ประเทศชาติร่ำรวยก้าวหน้าขึ้นตรงไหน มีแต่คนจนที่เพิ่มเอาเพิ่มเอา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่รัฐบาลประกาศด้วยความหลิงโลดว่าเพิ่มเป็น 20 ล้านคน ประจานฝีมืออยู่ทนโทษมิใช่หรือ ที่ทำโมโหโกรธาก็คงแค่จะกลบเกลื่อนความล้มเหลวในคำประกาศตอนปล้นอำนาจเข้ามาว่าจะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมั่งคั่งก็เท่านั้น เพราะสวนทางกับความจริงอย่างสิ้นเชิง และในความเกรี้ยวกราดพลเอกประยุทธ์ยังระเบิดอารมณ์ต่ออีก ต้องดูที่สาเหตุนี่อยากกลับไปวังวนเดิมๆ ที่ง่ายต่อการสร้างความชื่นชอบทางการเมืองหรืออย่าทำร้ายประชาชนอีกเลย นี่ก็อีกพูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่นเก่งแท้จะบอกให้นะ ไม่มีรัฐบาลชุดไหนที่จะทำโครงการเฮลิคอปเตอร์มันนี่ กู้เงินมาแจก ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซื้อเสียงหาความนิยม จากประชาชนเท่ารัฐบาล3 ป.อีกแล้ว มันมากจน เฝือ ไร้เหตุผลเข้าไปทุกที เข้าข่ายอย่างที่สสเพื่อไทย คนหนึ่งเคยบอกไว้ เป๊ะเลย บีบให้จนแล้วแจก กดให้โง่แล้วปกครอง ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษา ครอบคนให้อยู่ในกะลา ใช้ภาษีที่รีดมาสร้างบุญคุณ พวกคุณนั่นแหละ หยุดทำร้ายประชาชนเสียที หัดมีหิริโอตตัปปะ ละอายใจต่อบาปกันบ้างเถอะนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม